สวัสดีตอนเช้าๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาหา เลาะขุดจีน่ายขี้โปมจ้ะ นี่บาย
มีฮอตโต
คือส่งขุดลึกแท้ พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่ 18 ตุลา 2566 จ้าพี่น้อง
เป็นขี้โปมบ่คือเป็นขี้แง่
ขี้แง่วะ พ่อแง่มาหลายตัวแล้วจ้ะ อันนี้เป็นที่เฮาเก็บมา ขุดมาวันหนึ่งนี่จ้ะ ตึ้ง ที่ห้าตัว
ย่านมันขาดลาดออกอยู่นี่
อะไรแง่วะ มันส่งไปไก่แทนบ่ลึกปานนั้นนะ
ก็บ่ลึกปานนี้แหละ
หาอีกควายหนึ่งจ้ะ
โอ้ เพื่อจะได้แต่ละตัวเนาะ
แนวกินยากว่ะ คือส่งสิบ่อยู่เลิกดอกควายนี่บางส่ง
ตัวใหญ่เท่าแขนมีแค่เนาะ
ว่าไปเจ้าก็ได้
คน
นะ นั่น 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 บ่อยู่เลิกยังวะ บ่เลิกดอกนี่นะ โอ้ หากใหม่ ตัวปะ โอ้ ได้กินบ่เนาะฮู้นี่
โอ้ ตัวเป็นไงนี่
ได้กินบ่เนาะ ได้กินบ่เนาะ หาย ฮู้หาย
โอ้โห แบบนี้ หูเดี๋ยวเนาะ เนาะ หูนี่แบบหูดุมนะ
มาหลายหูแท้อะ
ตรงนี้หูปวกดอก
แน่ เห็นบ่ มันบ่ได้อยู่เลิกอีหลี
นี่ โอ้ ตายซ้ำ
ถืกตัวมัน
เฮ้ย คนคือกันกับนั่นกัน
เนี่ย นี่สินะ
ตาย ตาย
หมานอยู่พี่น้อง พอแก้วอยู่ดอกจ้ะ
เดี๋ยว
<laughs> พออีกขวยหนึ่งแล้วพี่น้อง ข้างในไอ้ ยังนะ
ต้นขี้หนอนเนาะ บ่แม่น
บ่แม่น ต้นหญ้าวะ โอ้ แต่ว่าหูนี่อาจจะบ่เลิก
ตู้หักนี่หรอกนะ
ตัว
ต่อไม่เนาะ
ตัวสัดๆเลย
โอ๊ย
เนาะ
เอาได้ละ
ไป
แต่ยังบ่อยู่ลึกเนาะ
แม่น
แท้มันเนี่ย
แท้เลยเหรอเนี่ยหูเนี่ย มันจะเป็นแปลนกับคุณง่ายๆเนาะไอ้
เออมันง่ายเนาะมือหักไหม บอกบ่ได้เด้อเนาะ
<laughs> จึกๆแล้วนะ คือไปหูใหญ่แท้ หูใหญ่แท้ไอ้
มีหลายหูเลยมา หูนี่ก่อน
ไปว่าหูนี้นี่
หูเชื่อก็ว่า เชื่อมันดีตายก็อยู่หูถึง พุ่น
คือล่ามไปเลยค่ะ นี่ละบ้านนี้ละ มีสาบแห้งหลายอย่างถือตัวมัน อืม อืมนี่บ่นี่
จัก เอาไปแล้ว
เอาไปละไปละ
จับมันจับมันอีนี้ โอ้
ไปกระถือกล้องอยู่ อีกละ
นี่ปวกไว้
อืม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  อืม แนวหยากันบ่ ถ้าหักมือ เจ็บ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  นั่นเห็นแล้วเห็นตัวมันละ เห็นตัวมันแล้ว อ่ะได้บ่ ไม่นอเจ้า <laughs> ก็เลยตะคุบ
เดี๋ยวนี้ไปละ มันมีสองตัวดิ
บ่โอ้หมานหมาน โอ้ดอกบางไง
วานที่ย่างมาอยู่ไม่ได้ย่างมันเหรอ
อยากเผาบ่ไอ้
แต่บด
บ่ถึงกับเผาดอกได้อยู่ได้อยู่
บ่ถึงกับเผาได้อยู่
ดอกไง
แต่ย่างเขาหนดเนาะยังอยู่ได้เนาะมือเนาะ
แม่นสีดอกงามกว่านี้อยู่เนาะ
แมน
อ่ะอ้ายย่างไปย่างมากก็มาพอเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง ตอนแรกก็ได้ดอกไงมาดอกนึงอ๋อที่มันเคลียร์แห้ง
เอาถึงเห็ดเอาถึงไอ้จิโปมครับผมมื้อนี้ ผมพอได้แกงอยู่บ่
ได้อยู่ดอก โอ้เขามีหลายหู้แท้
มาหากันเนี่ยแหละ
สองตัวบ่หู้นี่
งัดหากันเนี่ยแหละ
อืม
เจอแล้ว
เจอแล้วบ่
เอาขาหมด
โอ้ ไอ้ อืม สองหัว
หูดอก
เห็นใบไม้แล้วนะ อันนี้เนี่ยโอ้ นายยำใหญ่มาแต่ใส่
มันไม่กินนี่แหละ
นาน
ในมัน
เป็นวันดีเนาะหูมันเนาะ ควัดดีๆ แม่ดอกหูเนี่ย หูมันสิแม่นอยู่
แม่นอยู่ หลุมนี่ คือบ่มีหู
บ่
นะ ลากใหม่อะดิ
โอ้ อืม อืม หูหาย หูหายซ้ำ
หายไปไหน น้ำมันดี
เอา แม่นอยู่บ่
คือหูบ่ไปมัน แม่นบ่ล่ะ หู ไปพี่เลย
เห็นอยู่บ่ แต่หัวปวกฮะอ้าย
หูปวกนี่ หูมัน
นี่ อ๋อ
โอ้ย เฮ็ดให้หลงหูได้
ก็สิได้เนาะ โอ้ย อีพ่อเอ้ย เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอยู่ อืม อืม ไว้เถอะ อ้าว คือบ่อ้าย
เจอแล้วจ้า
นี่เจอแล้ว คันหูบ่เลิกก็ได้ไว้เนาะ
ดินจันทร์นะมึงเนี่ย
โอ้ยมือบ่ได้ตั้งหาผัดพ่อเนาะอีพ่อเอ้ยอะ
เมื่อวานเขามาบ่ข้างหลังนะ
บ่ได้
มาอยู่นะ
บ่ได้มาเฮาบ่ได้ขึ้นมา
มาไปขึ้นมาขึ้นบ่
งามๆเลยดอกนี่พี่น้อง
ไม่ได้
เฮ้ย
จับขา
ย่ามมือมาหากับบ่เหมาะบ่พอเนาะอายเนาะ อันย่ามอัน
ตั้งใจมาหาชิปปูมเนี่ยมันเนี่ย
มาเอาขี้ปูม
หนัก หนักพอ
พอเห็ดซื้อนะ
เห็ดเยอะอยู่
ดอกนี้พุ่นน่ะปาดขาเพิ่น
ขาบักไงเด้
นั่น มานี่ดอกจ้ะ นี่ละเก็บมาพี่น้องเอ้ยมึงต้องใส่ถุงเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวกระตามาเนาะ
บ่ได้กระตามานำ ต้องมาอยู่ทางนี้ด้วยเนาะค่อยสิถูกทาง ค่อยสิเห็นตัวมัน
เห็นตัวแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวมึงดู อยู่ตื่นบ่
อยู่ตื่น
นั่น มีตะไคร้เขียวดอกหนึ่งจ้า โอ้ย <laughs> ขันตังมาหาเห็ดนี่บ่พอดอก มาเอา มาหาขี้โป่มผัดพอดีดีจ้ะพี่น้อง งามๆอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ มาเบิ่งจ้ามื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดมาแกงหนึ่งแล้วก็ กิโปมมาหน่อยหนึงจ้ะพี่น้อง มาสวยนะจ้ะมาประมาณ8 โมงละ ตอนนี้ก็เที่ยงจ้ะได้เวลาเมื่อบานละ พ่อหมานก็มีหน่อยหนึงอยู่จ้ะ เอ้ยมื้อหน้าจะมาหาเราเก็บเห็ดอยู่เพราะว่าพ่อเห็ดตะไคร้จีหน่อยเวลาจีอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า